สวัสดีครับ มิตรรักแฟนกีฬาทีมชาติไทยทุกทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงกีฬา ฟุตบอลบ้านเรามาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติชุดเล็ก ทีมชาติชุดใหญ่ หรือแม้กระทั่งสโมสร ถ้ามีข่าวฮือฮาข่าวที่เป็นกระแส ข่าวที่ทำให้แอดหล่อขึ้น ก็จะนำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ได้ฟังเหมือนเดิมนะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเริ่มกันเลยครับที่รายการ FIFA Day นะไม่ว่าจะเป็นทีมในอาเซียน ของเรานะครับมีอุ่นเครื่องครบไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ International Friendly Match หรือแม้กระทั่งแมตช์อา World Cup รอบ qualify นะครับของเพื่อนบ้านอาเซียนของเราเอามาดูกันเลยในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมออสเตรเลียทีมอันดับ ยี่สิบหก ของโลก ลงทำการแข่งขัน World Cup รอบ qualify นะครับรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายเจอกับอินโดนีเซียทีมมหาเทพ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของโลกนะที่โอนสัญชาติมางานนี้โดยเฉพาะ full team เลยนะ อินโดนีเซียเขาไม่ยอมเลยนะ นะ ต่อมาเวียดนาม หนึ่งร้อยสิบสี่ ของโลกพบกับกัมพูชา หนึ่งร้อยแปดสิบ ของโลก International Friendly Match นะ แล้วก็ลาวนะครับจะเจอกับศรีลังกา ทีมที่จะเจอกับไทยนะครับอันดับที่ สองร้อย ของโลก แล้วก็ติมอร์เลสเตหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด พบกับเลบานอน หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลกรายการ International นะครับ Friendly แล้วก็ถัดมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมทีมชาติไทยนะครับจะลง จะลงทำการ International Friendly Match นะครับไทยเจออัฟกานิสถานนะ ถือว่าเป็นการลองทีมก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพนั่นเองนะครับนัดต่อมาสิงคโปร์ หนึ่งร้อยหกสิบ เจอกับเนปาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ของโลกเป็นแมตช์ International Friendly Match นะครับก็ถือว่าเป็น ทีมหลายๆทีมในอาเซียนที่หา แมตช์อุ่นเครื่องนั่นเองมาที่วันที่ ยี่สิบห้า กันบ้าง ยี่สิบห้า เป็นแมตช์ที่สองของอินโดนีเซียนะครับลงตามศึก World Cup รอบ qualify นะอินโดนีเซียพบกับบาเรนนัดนี้นะครับนัดแรกมีปัญหามากดังนั้นนัดนี้นะครับบาเรนนี่คือต้องนั่งรถหุ้มเกราะมาเลยนะแอดว่านะเพราะว่าเขากลัวกองเชียร์อินโดนีเซียนะ เอานัดต่อมา ยี่สิบห้า นี้นะครับไทยแลนด์ของเราเจอกับศรีลังกาในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับเจอกับศรีลังกาอันดับสองร้อยของโลกเลยนะดังนั้นนัดนี้ไทยต้องมีสามแต้มแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเตะแล้วก็กองเชียร์นั่นเองไม่มีทางเลือกอื่นนะเวียดนามหนึ่งร้อยสิบสี่เจอกับลาวนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกของโลก ถัดมา มาเลเซียหนึ่งร้อยสามสิบสองของโลกพบกับเนปาลนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าของโลกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเช่นกัน ฟิลิปปินส์หนึ่งร้อยห้าสิบของโลกเจอกับมาลดีฟส์หนึ่งร้อยหกสิบสองรายการเอเชียนคัพนะครับ แล้วก็สิงคโปร์หนึ่งร้อยหกสิบของโลกเจอกับฮ่องกง รายการเอเชียนคัพเช่นกัน เมียนมาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าของโลกเจอกับอัฟกานิสถานนะครับทีมที่จะอุ่นเครื่องกับเรานะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้รายการ Asian Cup รอบคัดเลือกนั่นเอง ทาจิกิสถานเจอกับติมอร์เลสเต หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ของโลกนะครับรายการเอเชียนคัพเช่นเดียวกันกับกัมพูชา หนึ่งร้อยแปดสิบ เจอกับ อารูบานะครับ International Friendly Match นั่นเองนะครับก็ถือว่าครบถ้วนทีมในอาเซียนที่จะลงทำการแข่งขันในรายการ FIFA Day นะครับซึ่งก็จะมีอินโดนีเซียครับทีมเดียวที่ทำการแข่งขัน World Cup ปี สองพันยี่สิบหก รอบ qualify นะครับก็ถือว่า ให้กำลังใจทีมอินโดนีเซียกันแล้วกันครับเพราะว่าเขาลงทุนเยอะ เขาลงทุนแปลงสัญชาติแล้วก็โอนสัญชาติมานี่เยอะมากนะครับแทบจะไม่มีนักเตะท้องถิ่นของอินโดนีเซียเลยเขาหวังที่จะไปฟุตบอลโลกนะครับ ขนาดโค้ชนะครับอินโดนีเซียยังดึงเอาแพทริกไคเวิร์ดเข้ามาคุมทีมนะครับ ที่เป็นอดีตซูน่าทีมชาติฮอลแลนด์นี่แล้วก็ดึงนักเตะลูกครึ่งลูกเสี้ยวนี่ที่มีเชื้อสายของฮอลแลนด์มาเต็มทีมเลยแล้วก็ลูกครึ่งลูกเสี้ยวจากประเทศอื่นๆนะค่าตัวรวมกันนี่มหาศาล ก็ต้องมาติดตามดูครับว่าอินโดนีเซียชุดนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับถ้าสำเร็จที่ผมว่าก็ไปต่อยาวๆแต่ถ้าชุดนี้ล่องจุนนะหรือแพ้หรือตกรอบฟุตบอลโลกผมว่าอะไรๆมันก็จะ เกิดขึ้นได้นะครับก็คืออาจจะทีมแตก นะครับหรืออาจจะไปต่อไม่ได้ก็ต้องมาติดตามชมแล้วก็เชียร์นะครับในแมตช์วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมเชื่อว่ากองเชียร์ชาวไทยคงจะเทใจไปให้กับ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือบาห์เรนนะผมว่ามันจะไปทางนั้นอยู่แล้วนะมันจะเชียร์อินโดนีเซียไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นคู่รักคู่แค้นนั่นเองนะครับ <laughs> เอาต่อไปนะครับมาดูนะครับ ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียนะครับที่จะทำการ แข่งขันในเดือนเมษายนนี้ ช่วงนี้เก็บตัวแล้วก็ตัดตัวแล้วนะครับแล้วก็จะไปเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์นะครับ Aspire Academy ได้ประกาศตัว นะครับที่จะเดินทางไปวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ แล้วก็เดินทาง เก็บตัวที่กาตาร์ แล้วก็จะบินตรงเข้าที่ซาอุดิอาระเบียก็พอดี ในช่วงทำการแข่งขันพอดีเอาเรามาดูรายชื่อนะครับว่าใครผ่านรอบนี้นะครับได้ไปเก็บตัวที่ Aspire Academy นะแล้วก็จะมีการอุ่นเครื่องกับทีมไหนบ้างนะมาดูกัน อ้าวสำหรับรายชื่อนะครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า นักเตะฟุตบอลทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีจะไปเก็บตัวที่ Aspire Academy นะครับกรุงโดฮา นะครับประเทศกาตาร์เพื่อเตรียมแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียรุ่น สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้าย นะครับที่มีขึ้นในระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายนนู่นนะครับใกล้จะถึงละอีกประมาณ สอง อาทิตย์นะมาดูว่ารายชื่อมีใครบ้าง เริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูกันเลย เอาตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับสุภกรภูลผลสโมสรหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี นะครับภูรพีสิริบุญญากุลโรงเรียนคาชิมะกะคุเอ็นนะครับสุดยอดนะครับมาจากญี่ปุ่นนะน้องเขาไปเรียนที่โน่น ณัฐกรอัศวพิชยะโชตินะครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่า สุดยอดในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะมาที่กองหลังกันบ้างสุภวิทย์ประสมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีภูรินัทภูลกำลังก็มาจากโรงเรียนเดียวกัน ชัดสวัสดิ์นะครับสหนันชัยชิตบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับคณพจน์อินทสิงห์ พี ที อะคาเดมี่นะ วัฒนยูในรัศมีชลบุรีภูริพันธ์โพทองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ทันวิสิตตามันโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับส่วนใหญ่ก็จะมีตัวเก่าๆกันอยู่เนาะสำหรับกองหลัง เอามาดูแผงมิดฟิลด์กันบ้าง แผงกองกลางของเรานะครับนำโดยกัปตันทีมเจ้าเก่าดารุพลบุภาอัสสัมชัญธนบุรีนะครับสรกิจแก้วศรีบุรีรัมย์นะ พานุพงษ์วันอ่อนก็กรุงเทพคริสเตียนนะครับพานุพงษ์พบสะใหญ่กรุงเทพคริสเตียนชัยวัฒน์เงินมานะครับคนนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันนะจากกรุงเทพคริสเตียนนะ ทัศดาพรพึ่งกุศลนะครับโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะครับก็ถือว่าเป็น สุดยอดของ นักเตะนะครับขาสั้นในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะกองกลางของเรา เอามาที่ตำแหน่งกองหน้ากันบ้างครับขาดไม่ได้เลยครับเจ้าหนูเด็กนรกคนนี้นะครับประเมศละอองดีโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนจอมพลหอมบุญมานะครับก็เจ้าเก่านะครับกรุงเทพคริสเตียนณัฐกิจโพสีอันนี้จอมลากเลยจากการท่าเรือ ทิตินัยจงเกตกรสโมสร พี ที ที Academy นั่นเองนะครับก็ถือว่าสุดยอดกองหน้าของเรานะที่จะมาล่าตาไข่ ที่ Aspire Academy แล้วก็จะมีการเก็บตัวนะครับแล้วก็อุ่นเครื่องอยู่สองนัดนะครับก่อนหน้านั้นนี่ในหลายคลิปเนี่ยครับก็มีการเปลี่ยนแปลงครับบาง บางสายข่าวบางเพจเขาลงว่าจะอุ่นเครื่องกับกาตาร์หลักๆนะแล้วก็จะมีออสเตรเลียแต่ก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น อุ่นเครื่องกับกาตาร์แล้วก็คีร์กิสถาน นะครับแต่ล่าสุดนี่เปลี่ยนใหม่แล้วครับก็คือจะเป็นการอุ่นเครื่องกับกาตาร์เจ้าภาพชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ปี แล้วก็เปลี่ยนจากคีร์กิสถานมาเป็นคูเวต นะครับ ยู สิบเจ็ด ปีเช่นกันแล้วก็จะบินตรงไปที่กรุงทาอิฟ ประเทศซาอุดิอาระเบียที่เป็นสังเวียนฟาดแข้งในรายการนี้ แล้วก็จะมีการ confirm นะครับคืออุ่นเครื่องกับแชมป์เก่าคือญี่ปุ่น ยู สิบเจ็ด ปีที่ประเทศซาอุดิอาระเบียหนึ่งนัดนะครับก่อนที่จะทำการแข่งขันนะครับเจอกับอุซเบกิสถาน นะแล้วก็ซาอุดิอาระเบียตามด้วยจีนนั่นเองนะสำหรับ ยู สิบเจ็ด ปี ก็เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์เจ้าหนูทีมชาติไทยของเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับโค้ชเด็ดมีลาภ ทำผลงานในรายการนี้ให้แจ่มแมวนะทำผลงานให้เลือดหรูก็แล้วกันสำหรับรายการนี้เราเป็นกองเชียร์นะครับเราก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็รอชมการถ่ายทอดสดนะครับทางทีวีนะครับแล้วก็เชียร์ให้มันเชียร์ให้สนุกนะครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งนะโอเคครับก็ติดตามกันต่อไปสำหรับ ยู สิบเจ็ด ปีนั่นเองนะครับ เอามากันที่ปิดท้ายรายการสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับทีมของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติที่ไปขาแข้งนะครับเป็นหนึ่งเดียวที่ได้ลงสนามในรอบสองสัปดาห์นี้นะครับนัดที่แล้วเจ้า เช็คสุภโชคสารชาติ ก็ยิงหนึ่งประตูเต็มข้อนะครับเต็มแข้งตุงตาไข่ ส่วนในเกมนี้ก็เช่นเคยครับไดกิอิวามาสะก็ส่งเจ้าเช็คนะครับลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับตาสว่างสักทีหลังจากตาบอดมาหลายเกมนะไดกิอิวามาสะนี่ก็ส่งตัวเก่าๆนะครับที่เคยเล่นอยู่ใน เจ วัน นะครับ นะที่เคยเล่นคู่กับสุภโชค ลงกันหลายคนนะครับ นะ ตัวใหม่ๆนี่คือไดกิก็พักไว้ก่อนเอาตัวเก่าๆลงมานะครับเพื่อสร้างสรรค์เกมมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับในนัดนี้สุภโชคก็หนึ่งแอสซิสต์แล้วก็ช่วยให้ซัปโปโรนะครับชนะ นะครับอากิตะนี่ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับชนิดที่นำไปสามประตูต่อศูนย์เลยก็ว่าได้ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงนะครับเก็บสามแต้มสำคัญนะครับหนีบ๊วยได้สำเร็จนะปล่อยให้ทีมของเอกนิษฐ์ปัญญาครองบ๊วยแทน เอาสำหรับตารางคะแนนนะครับคอนซาโดเรซัปโปโรก็อยู่อันดับสิบเก้านะจากยี่สิบ ก็มีแค่สามแต้มชนะเกมเดียวจากห้าเกม อันดับสุดท้ายนี่เป็นเอฮิเมะของเอกนิษฐ์ปัญญา แข่งไปแล้วนะครับมีแค่แต้มเดียวก็รั้งบ๊วยนะครับแต่แข่งแค่สี่นัดนะพรุ่งนี้จะลงทำการแข่งขันนัดที่ห้านั่นเองนะก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเช็คแล้วก็ เอกนิษฐ์ปัญญารวมทั้งเจริญศักดิ์วงกรวันนี้ก็รู้สึกว่าแพ้ วันนี้เซเรโซโอซาก้านะครับแพ้ โยโกฮาม่า เอฟ ซี ไป ศูนย์ประตูต่อสองนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผิดหวังมากสำหรับเจ้าเท่นะครับก็ยังไม่มีโอกาสที่จะแทรกเป็นตัวจริงได้นะครับก็ต้องสู้แล้วก็ต้องลุ้นนะครับ หวังที่จะลงให้ได้ในสักวันหนึ่งหรือสักเกม นะก็เป็นกำลังใจให้น้องกันแล้วกันนะครับส่วนสุภโชคสารชาตินั้นก็มีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่เล่นในสองรายการคือฟีฟ่าเดย์แล้วก็ เอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในสโมสร นะนัดแรกก็ยิงไปนัดสองก็แอสซิสต์แล้วก็วันนี้ก็ชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอด นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคลิปหน้าถ้ามีข่าวคราวข่าวสารอะไรเกี่ยวกับ ทีมชาติไทยหรือสโมสรฟุตบอลอะไรที่โด่งดังนะครับเป็นกระแสให้กับแอดนะครับ แอดจะได้มีแสงนะครับก็จะนำมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังเหมือนเดิมนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามถ้าชอบกดไลค์ใช่กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ